เฮ้ย นี่อะไรกางเกงในเหรอ พร้อมค่ะ พี่ขาเบอร์สี่เราได้รางวัลใหญ่ สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะไปญี่ปุ่นกันค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ได้ได้รู้มาว่า มีการจำลองประเทศญี่ปุ่นในประเทศไทยนั่นเองค่ะทุกคน ไม่ได้บินไปญี่ปุ่นแต่ว่าได้ไปเมืองญี่ปุ่นจำลองนะคะวันนี้ที่เราจะไปก็คือฮาราจูกุไทยแลนด์ค่ะทุกคนเราได้ข่าวมาว่าที่นี่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความฝันของเราที่เราอยากจะทำทุกคนเคยเห็นตู้คีบมนุษย์ไหมเราอะเคยเห็นคลิปในต่างประเทศเขาจะผูกตัวเราแล้วก็จำลองเราเป็นตู้คีบตุ๊กตา นี่นี่นี่แล้วเขาก็เลื่อนเราไปให้เราไปโกยของข้างล่างขึ้นมาเคยคีบตุ๊กตากันไหมที่ขาแขนมันอ่อนเปรี้ยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราได้ออกกำลังกายมาเพื่อทำให้ขาหนีบของเรามันแข็งแรงไม่ได้ขาหนีบแบบนั้นนะขาหนีบแบบขาหนีบตุ๊กตาเราจำลองตัวเองเป็นที่หนีบตุ๊กตาไงเออไปค่ะไปรับเพื่อนกันดีกว่าค่ะทุกคน รับเพื่อนแล้วค่ะอุ้ยพี่อ่านจะว่าไหมคะทุกคนเรารับผู้ชายขึ้นรถอ่ะ เฮ้ย <laughs> นั่งทัดหู
ช่วยสังเกตก่อนจะทัดหูอะ
ไหนหันหูหันหูหันหูเฮ้ยเขาเอาไวเลสหนีบหู
ไม่ก็ปกคอมันหนีบลำบาก
โอ้มันไม่มีใครทำนะคะทุกคนปกติไวเลสอ่ะมันต้องหนีบคอนั่งหนีบหูจ้ะเจ๊ฟุกนะคะเด็กค่ะรู้ตัวปะเนี่ยว่าจะพาไปญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ อุ้ยไม่รู้ตัวเลยตายแล้วตายจริง
ไปค่ะไปญี่ปุ่นกันดีกว่า ไป ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคน มันเหนื่อยใจขนาดนั้นเลย
Let's go แล้วเจ็บหูนะเมื่อกี้
ยังไม่หยุดอัด ถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะทุกคนอะไรกระโตกกระไซมานี่ค่ะเรานั่งอยู่บนรถรถของญี่ปุ่นก็ไถเสลี่ยงไปเลยสิคะ
โอเค อากาศร้อนทำให้คนเป็นบ้า
อันนี้คือรถที่แบบเป็นพื้นเมืองของญี่ปุ่นใช่ปะไหนลองดูซิ
อืม อ่ะอันนี้เหมาะกว่าอันนี้เหมาะกว่า
อันนี้ได้กว่าเหรอ
อันนี้ได้กว่า
อุ้ยตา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 ย
หนักไหม
หนักเราอาการหนัก ไม่จะบอกว่าตอนนี้คือบรรยากาศข้างๆอ่ะเป็นญี่ปุ่นหมดเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำไมพี่ห่วง ก็เขาอยากดูแล้ว
ตอน ก็เราจะบอกไงว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู
อ่าโอเคโอเค
เออเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนแต่จริงๆอะตู้คีบมนุษย์อยู่ตรงนี้แต่ว่าขอไปเดินดูรอบๆก่อนค่ะแล้วค่อยมาสานฝันให้ตัวเองไปค่ะไปเจอประเทศญี่ปุ่นจริงๆดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปญี่ปุ่นนะคะเราอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะทุกคนเพราะว่าเราเจอกองสะบัดชัย ตุ้ม
แล้วพอมันไม่มีไม้มันก็ต้องใช้มือไง
<laughs> แล้วใช่กองสะบัดชัยหรือเปล่า
สู้ชีวิตมาก
<laughs> เรามาถึงญี่ปุ่นจริงๆแล้ว ศาลเจ้าแดง ขำอะไร นี่ล้อเล่นฝั่งนี้ค่ะทุกคนนี่แต่แต่ นี่คือจำลองหมู่บ้านในญี่ปุ่นนี่ไงต้นซากุระของจริงเห็นปะนี่บรรยากาศคือเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยเขามีร้านอาหารญี่ปุ่นแบบเยอะมากเป็นไอติมญี่ปุ่นไอติมนมฮอกไกโดใช่ปะ นี่จิ้มจุ่มก็อยู่ญี่ปุ่น เฮ้ยแต่ที่เนี่ยมุมถ่ายรูปสวยมากนะ คือแบบแค่ยืนตรงนี้ก็ถ่ายรูปดูสวยแล้วปะ เนี่ย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหม
เหมือน
มันน่ารักมากเลยนะ
เขาให้เดินตรงกลางนะหมู่บ้านเนี้ย
ใช่หรอหมู่บ้านนี้ให้เดินตรงกลางหรอ
ใช่ เขาต้องเดินตรงกลาง อ่าโอเค โอเค ห้ามบ่นว่าเหนื่อยเนาะ
นี่ก็คือบรรยากาศหมู่บ้านญี่ปุ่น
ทำไมเสียงหอบ
เหนื่อย
ยัง
ยังไม่หล่นน้ำลงไปอีก
ยังไม่หยุด
<laughs> เราไปคีบมนุษย์กันดีกว่าค่ะทุกคนซ้อมก่อนซ้อมท่าคีบมนุษย์ก่อน โกยฟึบอย่างเงี้ย โกยฟึบอย่างเงี้ย
เออ
ไปเจอกันที่ตู้คีบมนุษย์ค่ะเดี๋ยวเราจะเทสกล้องนะคะจะเทสแสงอยู่แป๊บนึง เฮ้ยเขาเป็นอะไรของเขาอะทุกคน ทำอะไร
เป็นคนญี่ปุ่น
เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
อ่า
<laughs> สามวันก็ไปถึงเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วเล่นตู้คีบก่อนค่ะไปค่ะ ได้บัตรเล่นมาแล้วค่ะนี่จะบอกว่าเราได้เล่นหนึ่งรอบรอบละสองร้อยบาทฉันซื้อมาสี่รอบเลย <laughs> สานฝันให้ตัวเองแล้วนี่แต่งตัวมาพร้อมมากลืมบอกทุกคนว่าวันนี้ผิดหูผิดตาปกติเราไม่เคยใส่กางเกงเลยอะแทบไม่ใส่อะวันนี้คือใส่กางเกงมาพร้อมคีบ
อ่า
เออ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย
ไปค่ะเราไปใส่อุปกรณ์กัน รอบแรกเราจะเล่นแบบเราไม่มีความรู้อะไรเลยอ่ะ อุ๊ย ค่ะ อันนี้ของรางวัลมีอะไรบ้างคะ
ของรางวัลจะมีเอ่อเป็นขนมพวงกุญแจตุ๊กตาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าแล้วก็จะมาลุ้นอีกทีว่าลูกค้าได้รางวัลใหญ่หรือเปล่ารางวัลใหญ่จะเป็นกระดาษคูปองอยู่ในลูกบอลค่ะ
โอ้ย โอเคมีรางวัลใหญ่ด้วยก็คือได้ตุ๊กตาค่ะทุกคน ก็มีแต่ปูกล้ามโตใหญ่ใหญ่ใหญ่
อากาศมันร้อนนะเนาะเข้าใจอยู่
เอาจริงปะเหมือนอะไรรู้ปะ
เหมือนกับห่างเลย
พร้อมค่ะ ว้า ตรงไหนรางวัลใหญ่คะพี่ ว้าว อ๋อเหมือนที่เขาแกล้งเราอะเอาเลยค่ะ โกยให้ได้มากที่สุดเหรอคะพี่ เดี๋ยวนะคะพร้อมค่ะ ที่รู้ๆคือ
ตลกมาก
ช่วยด้วย ตกไปแล้วหนึ่ง
ลูกค้าลงไปแล้วก็นั่งขัดสมาธินะคะมันจะได้เยอะกว่า
รอคะแกะรอบแรกให้เป็นขวัญและกำลังใจก่อนว่าได้ได้อะไร
อ่า
ทุบเลยเหรอคะโอ้
ใช่ค่ะระหว่างข้อต่อใช่
โอ้ แปรงแปรงขนหมา นี่ด้วยอุ้ย น่ารักนะ
เอออันนี้น่ารัก
เออสเตลล่า ชิ้นต่อไปค่ะอุ้ยอุ้ย Pop It Pop It ยูนิคอร์น
น่ารัก
หมดแล้วเหรอคะหมดแล้วเหรอหนูหอบมาตั้งเยอะได้มาห้าชิ้นค่ะทุกคน แต่พี่เขาบอกเคล็ดลับเราแล้ว มาค่ะพี่
round two นะคะ round two
เอาตรงไหนดีนะเจ๊เจ๊เอาตรงไหนดี
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ของเยอะดีค่ะพี่ พี่เขาบอกว่าให้นั่งขัดสมาธิ เอาเลยค่ะ
โอเค อ้าวหล่นแล้ว
เฮ้ย ได้เยอะอยู่
โอเค
โอ้ตะคริวจะกินแล้ว มันเป็นภาพที่น่าเกลียดปะ
เหมือนกระหังป่วยอะ
อุ้ยรอบนี้เราได้มาเยอะอยู่ได้ขนมด้วย ไปอีกยังไม่แกะเราจะมาลุ้นรางวัลใหญ่ทีเดียวพร้อมกันนั่งขัดสมาธิแล้วมันดีอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวขอเล็งก่อนที่ที่ข้างในมีกระดาษปะคะ
ใช่
อุ้ยเจอแล้วที่ข้างในมีกระดาษตรงนี้เลยพร้อมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูเล็งก่อนนะถอยหลังไปนิดนึงค่ะพี่ เดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วอะ อันนี้อันนี้เราจะห้ามหล่นห้ามไม่ให้มันหล่นเดี๋ยวนะคะพี่ พร้อมค่ะ อย่าหล่นนะหนู อุ้ย เฮ้ยรอบนี้เราไม่ทำร่วงเลยทุกคนแต่คอจะหักแล้ว นี่ในนี้มีกระดาษจริงๆเห็นปะ
เออเออจริง
แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาแกะอุ้ยรอบนี้ได้เยอะคิดการใหญ่ ใจต้องนิ่ง
ใจต้องนิ่งเออ
ตาต้องมองเห็นว่าฉลากมันอยู่ในไหน
ใจนิ่งแล้วเหมือนอะไรรู้ป่ะพวกแก
มาแล้ว
เคยเห็นร้านข้าวมันไก่ที่มีไก่ห้อยตัว
ไปมุมนู้นค่ะพี่ ไปนี่ดูท่าขึ้นของพี่ซะก่อนน้องๆ
ไปแล้วไก่ต้ม ไก่ต้มพิเศษข้างใน ไปแล้ว
โอเคค่ะ ไม่รู้แหละเห็นอะไรเป็นคิตตี้หยบมาก่อน เดี๋ยวนะคะพี่พึ่งนะ เฮ้ยนี่อะไรกางเกงในเหรอ <laughs> เอาเลยค่ะ นิ่งมากค่ะทุกคน
แค่นี้พอใจแล้วเนาะ
พอใจเดี๋ยวจะไปซื้ออีกอันนึงให้พี่ฟุ้งมาเล่นค่ะทุกคนต้องได้รางวัลใหญ่นะ ไปเปลี่ยนคนอยากเห็นไก่ต้มอ่ะ เราได้ถอดมงกุฎไก่ต้มนะคะสวมให้คนนี้ไปแล้ว
ไม่มันเป็นกระหังป่วยอยู่
ไป อุ้ยข่างป่วยไก่ต้มตัวที่สองกำลังจะไปแล้วค่ะ เอ้ย แอนตูดทำไม
เขาบอกว่าให้ย่ออีกนิดนึง พร้อมครับ
บินเลยค่ะพี่เขาบอก บินเลยค่ะ เอาตรงไหนตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ตรงที่จำอยู่
ลงเลยค่ะคุณพี่ นั่งขัดสมาธินะขัดสมาธิอุ้ยอุ้ยทำไมมันทุลักทุเลจังวะ
โอเคพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว เก่งสุดชีวิตเลยนะคะพี่เขาบอกเก่งนะคะเก่งอุ้ย เท้า
ไปไหนเราไม่รู้อ่ะ
นายฮันน่ามาสิโอเคป่ะ
ไหวโย
อุ้ย ถึงเวลาที่เราจะได้แกะของแล้วค่ะ นี่อุ้ยได้ลิปสติก เหมือนเขารู้ว่าเราทำผมสีฟ้าเขาก็เลยให้ลิปสติกเราสีฟ้า
มันคือลิปสติกจริงๆใช่ไหม
มันคือขนม
อ่า
ขนมเดี๋ยวเราจะแกะอย่างไวๆ เฮ้ยลูบิก ลูบิกอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้
คิวปิด
นี่ค่ะที่ขัดตัวมันคืออะไรคะพี่อันเนี้ย
เขาบอกว่าเป็นหวีค่ะ
หวีคนหรือหวีน้องหมา จริงเหรอหวีคนเขาทำทรงนี้กันด้วยเหรอเขาเขาเคยแต่เนี่ยหวีน้องหมาอย่างนี้ปะ pop it อีกหนึ่ง หุยนี่อะไรสีชมพู <gasps> เขารู้แหละว่าเราอะหมดพลัง
ซันไบ
ได้ขนมเฮ้ยอันนี้อยากเล่น
ที่มันเป็นสปริงสปริงใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย ได้สปริงมาเล่นค่ะอุ๊ยเห็นเป็นคิตตี้อ่ะ คิตตี้ปลอม
ใช่ไหม
คิตตี้ปลอม พี่ฟุก แต่แดแด เขาเห็นว่าเรามาสองคนนี่หนึ่งอัน ของเธอเนี่ยลูกใหญ่เลย อุ้ยแล้วเมื่อไหร่รางวัล นี่รางวัลใหญ่อยู่นี่
โอ้ยมีกระดาษด้วย
อันนี้ผ้าอนามัยปะเนี่ยทิชชู่เปียกค่ะทุกคนทิชชู่เปียกไม่อะไรอันนี้อะไร พี่ค่ะเบอร์สี่เราได้รางวัลใหญ่ ไปขอบคุณค่ะ ทุกคนเราได้ตุ๊กตาด้วยอ่ะมาจากตะคริวเมื่อกี้ล้วนๆเลย อุ้ยนี่อะไรอ่ะ สามสิบเก้าค่ะ สามสิบเก้าคืออะไร เลือกได้ด้วยเหรอคะอุ้ยพี่เขาบอกเราเลือกได้เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกขอเก็บไว้ก่อนค่ะ
ใส่กระเป๋าไหม ใส่กระเป๋าไหม
เดี๋ยวขอแกะนี้ก่อนนี่สงสัยมาก ไม่ใช่กางเกงในเหรอ
มันคือ
อ๋อ
อ๋อถุงผ้าไป
ถุงผ้า
ไปจ่ายตลาด
อ่านี่มันมีอีกอันนึงที่เป็นสีดำนี่นี่อันเนี้ยอะดูในเนี้ยมันไม่เหมือนกางเกงในเหรอ
ไม่แล้วเกงในอะไรเป็นสี่เหลี่ยมขนาดนั้นน่ะ
เนี่ยมันไม่เหมือนเหรอเมื่อกี้ มีคูปองให้กินพิซซ่าด้วยอ่ะ
เอาดีๆ
ดีเนี่ย กัมมี่พิซซ่า
โอเค
เดี๋ยวเราแกะก่อนนะคะต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจสีม่วงอ่ะมีกระดาษ
เจ็บอันนี้ไม่ได้หาของเล็กๆและหาของใหญ่ เราต้องทุบให้หมดมันยังมีที่ก้นเราอีกค่ะทุกคน
บอกแล้ว
อันนี้เป็นตัวภาษาอังกฤษ N N ค่ะพี่ N N ว้ายโองงทุกคนนี่อันนี้คือพี่ฟุกคีบได้โอเคเดี๋ยวเราไปแกะก่อนนะคะทุกคนถ้ามีแจ็คพอตเดี๋ยวมาบอกอีกทีไป โลสุดท้ายค่ะทุกคนมันมีกระดาษอยู่ในนี้ด้วย เฮ้ย และนี่ก็คือ รางวัลใหญ่ชิ้นสุดท้ายได้แก่
G
ตัว G ค่ะเดินตามหาตัว G แทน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 อุ้ย ตัว G คือนี่หรือเปล่าคะน้องหมี หวัดดี ขอกลับบ้านด้วยนะ
น่ารัก
แล้วก็หมายเลขสามสิบเก้าเหรอคะ
ก็เลือกได้เลย
เลือกได้เลย
อ๋อเลือกได้เลย
เอาตัวไหนดี อุ้ยน้องมันมองหน้าเราสงสัยมันอยากกลับบ้านด้วย ขอบคุณค่ะ แต่แดนน้องมองหน้าว่าอยากกลับบ้านด้วย ไปอยู่บ้านกันนะ เดี๋ยวไปดูของที่เราได้มาทั้งหมดไปนี่คือที่เราได้มาทั้งหมดเราเสียไปในราคา หนึ่งพัน บาทเพราะเล่นห้ารอบรอบละสองร้อยได้อยู่ตัวละสองร้อยนี่ก็ได้คืนทุนแล้วเออ
สนุกนะ
สนุกมากค่ะถ้าใครอยากมาเล่นนะคะก็ที่นี่คือฮาราจูกุไทยแลนด์เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีของเล่นไม่ได้มีแค่คีบมนุษย์นะมีแบบให้โยนแบบเทมเบอรีนอะดึงๆอะแล้วก็มีบ้านบอลหรืออะไรตรงนู้นเต็มเลยแล้วก็มีกระชับปองมีหลายอย่างมากแต่ว่าเรามาสานฝันตัวเองด้วยตู้คีบมนุษย์
ดีใจไหม
ดีใจมากไปค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย